ชีวิตนี้ทดแทนคุณยายกับหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งชีวิตก็ไม่หมดค่ะเพราะเนื้อนาบุญที่ท่านให้เราเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ พูดถึงแล้วน้ำตาอยากจะไหลนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใหญ่มากมหัศจรรย์คุณยายปิดประตูนรกให้เราเปิดประตูสวรรค์ให้เราถ้าใครรู้เรื่องทราบข่าวเรื่องนี้นะคะดิฉันอยากให้เกิดความรู้สึกเหมือนที่ฉันแล้วมาทุ่มกำลังใจสุดๆในงานกฐินของคุณยายในครั้งนี้ค่ะเพราะเป็นเนื้อนาบุญที่ดีที่สุด สำหรับคนทั้งโลกค่ะ
เพราะฉะนั้นอาคารหลังนี้จึงเปรียบเสมือนตัวแทนของมหาปูชนียาจารย์ทั้ง3ท่าน ทั้งดวงตะวันดวงจันทราและดวงธรรมเข้าใจไหมฮะต่อไปคนจะมาดูอาคารหลังนี้กันทั้งโลกใช่ไม่ใช่ฮะ
ถ้าเราตายไปวันนี้พรุ่งนี้ เราพอใจไหมเราทำความดีได้พอหรือยัง
ลูกพระธรรมเนี่ยไม่ท้อนะคะ เพราะว่ายังไงยังไงเราก็ต้องลงสำเภาลำเดียวกันไป เราจะไปสำเภาลำใหญ่กับหลวงพ่อ แล้วก็มีผู้คัดท้ายนาวาชีวิตของเราให้ไปถึงฝั่งพระนิพพานนะคะ
เราโชคดีนะมาเจอหลวงปู่เอาที่เป็นเดิมพันนำดวงธรรมกลับมาสู่ชาวโลก มาเจอคุณยายที่ทุ่มทั้งชีวิตเพื่อรักษาวิชาธรรมกายให้พวกเรา มาเจอหลวงพ่อที่ถ่ายทอดธรรมะให้พวกเราทุกวัน
อยากจะขอบพระคุณคุณยายนะคะ ที่ได้เมตตานะคะ ได้สร้างวัดพระธรรมกายนะคะ ให้ลูกให้หลานรู้แก่นแท้ของชีวิตที่แท้จริงนะคะ ว่าคนเราเกิดมาเพื่อสิ่งใดนะคะ แล้วก็จะทำตามคำสอนของคุณยายนะคะ
อย่างท่านอย่างผมนี่ก็คงจะพอมีฐานะพอๆกันนั่นแหละแต่ว่า ต้องใจใหญ่ถ้าใจใหญ่แล้วมันจะสามารถทำบุญได้ใหญ่ๆ
ยาย80ยายไปทั่วประเทศ เพื่อชวนลูกหลานยายมาสร้างบุญใครอายุเกิน80บ้างแล้ว ยังไม่มีเพราะนั้นแข็งแรงกว่ายายใช่ไหมใช่เพราะนั้นพวกเราก็ทำได้ทุกคน
คือ born to be เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ไม่ใช่มาหาความสะดวกสบายเหมือนชาวโลกทั่วไป มาเพื่อมาเอาบารมี คำว่ามาบารมีคือมันต้องเหนื่อยทุกๆช่วง สร้างบารมีต้องเอาชีวิตเดิมพันทุกๆช่วง
คุณยายเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ไม่มีคุณยายนะไม่มีวัดพระธรรมกาย
อาคาร100 ปีคุณยายเนี่ยเป็นอาคารที่สำคัญมาก เพราะเป็นศูนย์รวมของการเผยแผ่พุทธศาสนาออกไปทั่วโลกและวิชาธรรมกาย ให้คนที่ไม่รู้ได้รู้นั่นคือบุญใหญ่มาก
บุญในงานสร้างบารมีของเราจะรวมอยู่ในอาคารนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกๆคนมาร่วมงานกฐินคุณยายกันเยอะๆนะคะ
ถ้าใครรู้เห็นโอกาส ทองคำที่เข้ามาในครั้งนี้แล้วไม่ทำในสิ่งที่น่าจะเป็นมงคลอย่างยิ่งต่อชีวิตของเราแล้วเสียใจด้วย
จะออกไปบอกต่อหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะที่สามารถไปได้นะในอำเภอเดชอุดมค่ะและ
ก็ตั้งใจนะคะที่จะ ร่วมงานกฐินครั้งนี้อย่างเต็มที่นะคะจะไปบอกบุญคนที่รู้จักคนทั่วๆไปแม้ไม่รู้จักนะคะก็จะบอกเขานะคะเพื่อไม่ให้เขาตกบุญนี้
ผมเลยตั้งใจที่จะ ร่วมเป็นประธานกองด้วยหนึ่งกอง และก็ตั้งใจแน่ๆว่าจะไปชักชวนสาธารณชนในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมบุญคุณยายให้ได้
ความเกรงใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าหากว่าเราชวนคนทำความดีก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะ
อย่าลืมนำข่าวบุญนี้ไปบอกกับคนที่ท่านรัก แล้วก็ คนทั่วๆไปด้วยนะคะ
เชื่อข้า100 ปีแต่ต้องอยู่เลยพันปีนะจ๊ะ
อาคารหลังนี้ตอบโจทย์จริงๆว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของบุญนะคะ คือเราไม่ต้องไปสร้างอาคารทีละหลัง แต่สร้างหลังนี้เราได้ทุกบุญอย่างต่อเนื่อง
มีความรู้สึกประทับใจอาคารนี้มากจริงๆ รู้สึกทันสมัย modern มาก
อาคารหลังนี้ต่อไปก็คงเหมือน United Nations น่ะอาคารสหพุทธสหประชาชาตินะป้าคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าทำแล้วเนี่ยเรื่องไม่ได้บุญนะเรื่องบุญอะไรเนี่ยขอร้องอย่าถามนะคะจะได้บุญเท่าไหร่ขอร้องอย่าถาม เพราะว่ามันประมาณไม่ได้แน่นอน
เป็นอาคารที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ เป็นบุญที่เราได้กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ของเรานะครับ
ขอให้ใช้ความโชคดีที่ได้ยินข่าวบุญนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกนี้นะครับ บุญกฐินเพื่อสร้างอาคาร 100 ปีคุณยายเนี่ยเป็นบุญใหญ่จริงๆ
ถ้าใครยังลังเลนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าชีวิตที่ได้สร้างบารมีเต็มที่กับหลวงพ่อนะคะ
ภาคหนึ่งไม่เคยเป็นสองรองใครในการทำงาน
ถ้าใครต้องการจะติดตามหมู่คณะไป ก็จะต้องมีส่วนในอาคาร100 ปีให้ได้
คือพลาดไม่ได้เลย ถ้าใครพลาดเนี่ยนะคะ จะเสียใจมากๆนะคะ คือผ่านแล้วผ่านเลย แล้วก็ไม่มีการย้อนกลับมานะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่แบบว่าสามารถที่มาทำได้นะคะ เรามีโอกาสนะคะ ได้รับรู้นะคะ มาทำกันนะคะ
อย่าลังเลตัดสินใจเลยครับ งานครั้งนี้คุ้มสุดคุ้ม และผมเชื่อมั่นว่าท่านทั้งหลายเมื่อรับทราบข้อมูลนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านจะไม่พลาดโอกาสนี้อย่าลืมนะครับ เรามีเวลาเพียงน้อยไม่ต้องคิดตัดสินใจและลงมือทำเลย
คุณยายเนี่ยเป็นบุคคลตัวอย่างที่หาที่เปรียบไม่ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณยายนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราต้องทำให้สุดๆค่ะ
ถ้าใครไม่ได้มาร่วมสร้างอาคาร100 ปีคุณยายนี่นะก็จะเสียดายมากๆเลยทีเดียวครับ
ถ้าหมดโอกาสนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีบุญใหญ่อย่างนี้ให้ทำอีกเมื่อไหร่
อยากให้ตัดสินใจค่ะ เพราะว่าบุญใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีบ่อยแล้วก็บุญนี้ก็คงจะใกล้จะเป็นบุญครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมาร่วมบุญกันเยอะๆค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มาทำบุญกฐินปีนี้ค่ะ
ถ้ามีครั้งเดียวถ้ามีแห่งเดียวในโลก ท่านก็อยากเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมกันในการ อย่างเต็มที่อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างอาคาร100 ปีของยายให้สำเร็จครับ
กฐินคุณยายปีนี้นะครับถือว่าพวกเราทุกคนจะร่วมกันบูชาธรรมคุณยายอาจารย์นะครับเพราะเป็นโอกาสสำคัญนะครับในการที่คุณยายท่านมีอายุครบ100 ปีบริบูรณ์ต้องถือว่าไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นลูกหลานคุณยายทุกท่านเนี่ยนะครับต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นทุ่มชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยทีเดียวนะครับในการทำหน้าที่เพราะว่าพระคุณของคุณยายนั้นมีมากมายเหลือเกินครับถ้าไม่มีคุณยายก็ไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อและไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ไม่มีพวกเราอย่างเช่นทุกวันนี้ครับ
ค่ะและสำหรับลูกหลานยายนะคะที่มีหัวใจเป็นดวงเดียวกันคุณครูไม่ใหญ่นะคะเราต่างรู้ดีนะคะว่ากฐิน100 ปีคุณยายครั้งนี้นะคะจะนำเอาไปใช้สร้างอาคารที่จะใช้เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกซึ่งไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต่างรู้ดีว่าเราทำเราได้ยิ่งเราทำมากเท่าไหร่เราก็ได้บุญมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องสวมหัวใจดวงเดียวกันค่ะก็คือมีคุณยาย in my heart ค่ะและเราก็จะทำกฐินครั้งนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ
กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับเมื่อเวลามีสัมมนาที่ไหนนะครับถ้าใกล้บ้านท่านหรือว่าสามารถจะเดินทางไปติดตามได้ก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจกันไปฟังเพราะเรื่องราวต่างๆนะครับที่วิทยากรหรือว่าบุคคลที่จะไปร่วมสัมมนานั้นนะครับเอามาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวดีๆครับที่เราจะเป็นกำลังใจและสามารถเอาไปทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในทุกๆงานสัมมนาเราจึงได้มีลูกหลานของคุณยายนะครับไปทำหน้าที่กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็ได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นเวลาเกิดขึ้นความสำเร็จมาก็ปลื้มใจกันไปทั่วทุกเรียกว่าทั่วทุกประเทศและทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
ค่ะและรายการดีๆแบบนี้นะคะมีให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นประจำค่ะจันทร์ถึงเสาร์เลยนะคะเวลา 18:30 น.นะคะทบทวนกันอีกครั้งตอนเช้าตอน 8:20 น.และก็ตอนบ่าย 14:10 น.ค่ะ
ครับวันนี้คุณลีลาวดีวัชโรบลนะครับผมวีระสุภะพร้อมด้วยทีมงานคงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ